สวัสดีครับร้านนิรันดร์เจริญยนต์จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอบึงสามพันนะครับผมมีของดีอำเภอบึงสามพันมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผม คันนี้เป็น vigo 2.5 เป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์120แรงม้านะครับผม รถคันนี้สวยๆรอบคันนะครับผมนี่รถขับดีเลยครับเจ้าของดูแลดีมากนะครับ ภายในสะอาดมากๆนะครับคันนี้รอบคันสวยนะครับ 99% เลยครับผมนี่ มีตำหนิแค่ฝาท้ายจุดเดียวครับผมนี่ รถสวยๆนะครับยางดี4เส้น รถพร้อมใช้เลยนะครับคันนี้ท่านใดหารถไว้ใช้งานนะครับภาษี69นะครับหลังคาสวยๆนะครับ รถบอดี้บางๆรอบคันนะครับประตูซ้ายขวาไม่มีตกนะครับยางดี4เส้นนะครับ แชสซีสวยไม่มีผุไม่มีดามนะครับผมนี่ กระบะแม็กไลเนอร์อยู่ครบนะครับผม รถสวยๆนะครับผมรถพร้อมใช้ ท่านใดสนใจครับเข้ามาลองขับขี่ก่อนตัดสินใจได้ทุกวันนะครับผม vigoแคป เครื่อง 2.5 นะครับไปชมภายในกันต่อนะครับผมนี่ รถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากครับผมนี่ ภายในเดิมๆไม่มีเจาะนะครับผม คอนโซลไม่มีแตกหักนะครับเรือนไมล์ขึ้นครบนะครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ มีจอ Android ให้นะครับผมนี่ ภายในสะอาดนะครับเจ้าของดูแลดีมากนะครับหลังคาสวยๆนะครับผม เบาะซ้ายขวายังไม่ขาดนะครับผมนี่ ด้านหลังเบาะนั่งหลังอยู่ครบนะครับ พรมเพิ่มสะอาดนะครับหอมๆนะครับคันนี้เราไปชมสตาร์ทเครื่องกันต่อเลยครับผม สตาร์ทเครื่องง่ายนะครับเสียงนิ่มๆไม่มีลากไดนะครับ ประตูซ้ายขวาเดิมไม่มีตกนะครับผม รถสวยนะครับ R L อยู่ครบนะครับผม ตัวเลขอยู่ครบนะครับผมนี่ รถสวยเครื่องนิ่มๆนะครับผมนี่ กรองอากาศเปลี่ยนแล้วนะครับผมนี่คันนี้ น้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนถ่ายให้แล้วนะครับผม เครื่องนิ่มๆนะครับหัวฉีดไม่มีเคกนะครับผม นี่รถไม่มีไอไม่มีควันนะครับผมน้ำไม่ดันวิ่งทางไกลได้เลยคันนี้บอกได้เลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมนี่ เครื่องด้านซ้ายด้านขวาแห้งๆนะครับไม่มีเยิ้มไม่มีย้อยนะครับผม รถเครื่องนิ่มๆพร้อมวิ่งทางไกลนะครับผมขับขี่ดีนะครับเหยียบพุ่งๆนะครับขับขี่เหมือนป้ายแดงนะครับคันนี้ ท่านใดหารถพร้อมใช้ มาทดลองขับขี่ก่อนตัดสินใจได้ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ